คลิปนี้จะมาสอนปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ Redmi A1 แบบไม่ใช้คอมกันนะครับ หลายท่านเจอปัญหานะ ปิดเครื่องแล้วกดเข้าโหมดล้างเครื่องแล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการปลดทำยังไง ขั้นแรกให้ทำการปิดเครื่องให้สนิทนะครับ ปิดเครื่องให้สนิทเลย จากนั้นกดเพิ่มเสียงแช่ไว้แล้วกดปุ่มเปิดแช่ตาม พอมันติดแล้วให้ปล่อยแค่ปุ่มเปิดนะ อ่าแบบนี้ครับ พอกดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าไอ้มีหุ่นยนต์ล้มแบบนี้ หลายท่านจะมาจุดอยู่ตรงนี้ไปต่อไม่ได้ เพราะว่ากดแล้วมันไม่ไปใช่ไหม วิธีการให้เรากดเพิ่มเสียงกับเปิดย้ำพร้อมกันนะครับ อ่ะเห็นไหมพอเราย้ำปุ๊บพร้อมกันมันจะเข้าโหมดแบบนี้ ถ้าเราไม่กดปุ่มย้ำสลับไปสลับมาเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ พอเราเข้าหน้านี้ได้นะครับ ทีนี้ให้ทำการใช้ลดเสียงเลื่อนลงหาคำว่า Wipe Data ทับ Factory Reset นะครับ จากนั้นกดปุ่มเปิดหนึ่งครั้ง พอเข้าหน้านี้ก็กดลดเสียงเลื่อนลงเพื่อยืนยันนะครับ กดปุ่มเปิดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวมือถือเราก็จะทำการสั่งรีเซ็ตคืนค่าโรงงานแล้วทีนี้นะครับ เป็นการล้างเครื่อง เสร็จเรียบร้อยมันจะกลับมาที่เดิมให้กดปุ่มเปิดนะครับ เลือกอันบนสุดเป็นการรีบูต อ่าจะเห็นว่าไม่ยากเลยนะนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่เพื่อนสมาชิกนะครับ ตามส่งส่งมานะ ส่งมาเจ้าของเครื่องบอกว่าเอาไปร้านแถวบ้านแล้วทำไม่ได้ก็เลยส่งมานะครับ อันนี้เอามาถึงก็ทำการล้างเครื่องให้นะ แล้วก็ถ้าติด Gmail เนี่ย ติด Gmail นี่จำเป็นต้องได้ผ่านโปรแกรมนะครับ อ่าถ้าไหนที่ติดปัญหานะครับ ติดรหัสติดล็อกหน้าจอนะ รุ่นนี้ก็ทำให้แค่สามร้อยนะครับ ราคาช่าง ถ้าไหนที่ไม่มีโปรแกรมนะครับ ทักเฟซมา ถ้ามีคอมก็ออนไลน์ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีคอมก็ต้องได้ส่งมาแบบนี้ ถ้าส่งมาก็จะมีค่าส่งกลับเพิ่มแค่ห้าสิบบาทนะครับ ไม่ได้คิดแพงนะ อ่าแต่ว่าถ้าเราทำแถวบ้านราคาไม่ต่างกันก็ทำแถวบ้านก่อนก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ตอนนี้ก็รอเครื่องขึ้นมานะครับ หลังจากเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นหน้าเริ่มต้นนะ มือถือทุกเครื่องที่ผ่านการใช้งานเนี่ย จะติด Gmail หมดนะครับ ยกเว้นว่าเราลบเมลออกก่อนที่เราจะล้างเครื่อง แต่ถามว่าเวลาล้างเครื่องด้วยการกดเข้าโหมดแบบนี้ยังไงเครื่องก็มีเมลที่ฝังอยู่นะครับ ดังนั้นเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะติด Gmail ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าติด Gmail ถ้าเราจำเมลไม่ได้ ก็จำเป็นต้องได้ปลดผ่านโปรแกรมนะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆตอนนี้แทบจะปลดมือไม่ได้แล้วนะครับจำเป็นต้องได้ผ่านโปรแกรม อ่า โอเคเนี่ยครับ เดี๋ยวเราเราดูเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อย จะเห็นว่าตอนนี้เป็นเครื่องเหมือนเครื่องใหม่เราซื้อมาใหม่เลย ดูนะ สัญลักษณ์มันมีรูปกุญแจตรงนี้แสดงว่าติด Gmail แน่นอนนะ อ่า โอเค ก็เป็นการปลดรหัสล็อกหน้าจอให้ดูเนาะนะครับ ส่วน Gmail ตัวนี้ผมจะใช้โปรแกรมต่อนะครับ เพราะว่าถ้ามานั่งปลดมือจะใช้เวลานานนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันวิธีการล้างรหัสล็อกหน้าจอด้วยตัวเองครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณครับ